กราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ก็วันนี้อยู่กับเกม Snowbreak Containment Zone อีกแล้ว กับเกมนี้อีกแล้ว คือ ผมมีคลิปเกมนี้เยอะมากเลยนะ เยอะจริงๆ ก็มันไม่มีเกมอื่นได้แล้วพูดง่ายนะ
服が派手で戦えない？
ก็ วันนี้จะมาทำคอนเทนต์เอ่อเกมเดิมนั่นแหละ
これ重そうに見える？だがそのおかげで火の海の中を歩き回れるのだ。髪も燃えずにね。
หัวไม่ไหม้ ก็เกมเดิม โหมดยาก เนื้อเรื่องบทที่หนึ่งโหมดยาก เอ่อ อี พี ที่สอง
えー、せかさないでよ。まだ調整したばかりだから。
เปิดมาก็เอาเลยนะ
殲滅完了。ですが、いつもどなたが片付けているのでしょう。
เสียงโทรศัพท์ วิ่งผ่าดวงกระสุน เอาเกมนี้เล่นสไนไหมแบบโชว์เทพไหมแบบ เนื้อเรื่องสไนเกมเดียวอะไรเงี้ย
終わりましたよ、カポ。殲滅完了。
มันจะดูเท่ไหมนะ
ですが、いつもどなたが片付けているのでしょう。
อืมไหนอะหมดแล้วใช่ไหมโอเคหมด เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเอาเหยาๆมาอยู่
治療ですか？
この私があんたの後に出るなんて。ふっ、今回は許してあげるわ。
พลาดหนึ่ง
あんたたちの出番は終わりよ。今変えてるわよ。あら、
ไปไหนต่อเนี่ย
脇役の登場ね。
โอ้โอ้โอ้งั้นพูดเผื่อๆไว้แล้วกัน
殲滅完了。
ใครที่อยากเห็นผมเล่น
ですが、
ตะไนเกมเดียวแบบ
いつもどなたが片付けているのでしょう。
ก็เดี๋ยวผมจะไปหาหาด่านมาเล่นอ่ะ ใครอยากให้เล่นแบบ เอาตัวละครทนายไปอ่ะ กี่ตัวก็ได้ แต่แบบเอาไปแค่ทนายอะไรเงี้ย
ここは任せてくださいね。
โอ้ยเดี๋ยวที่อยากให้ทำก็ คอมเมนต์ได้นะ เดี๋ยวผมหาเวลาทำให้ ยิง ยิง โอ้โห
わ、私だって勝てるとは限らないんだから。
お疲れ。
โอเค
みんな怪我はない？
แบบสไนเกมเดียวอะไรเงี้ย
セキュリティガバガバじゃない？
ลูกซองเกมเดียวอะไรเงี้ย มันจะดูเท่นะ โชว์เทพคือสไนเกมนี้มันก็แบบ
喜んでお手伝いさせていただきますね。
โอ้ ว่าเล่นยากกว่านะบอกก่อนเลย โอ้ เฮ้ยดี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 
殲滅完了。
เดี๋ยวลูกซองลูกซอง
今さら私に出てもらおうと思ったの？
โห เดี๋ยวนะมัวแต่อวด เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้หูฟังหูฟัง
今変えてるわよ。
โอ้ยลืม เดี๋ยว แป๊บนึงยังไหวอยู่ยังไหวอยู่
期待を裏切りませんよ。 <laughs>
อื้อหือ
終わりましたよ、カポ。
เมื่อกี้ดำอยู่เท่าไหร่เอ้าจบแล้วเหรอโอ้โห อะไรวะ
嵐をくぐって飛んで帰ってきたんですね。
ดูเงาดิ เงาเป็นรูปพิกเซลอ่ะ อันนี้ปรับเงาไปต่ำนะมันก็เลยแบบ เป็นรูปอย่างนั้น อีกหน่อยก็ห้าโมงแล้วมา อี พี ไม่ใช่ อี พี สอง อันเนี้ย อี พี สอง เกมสอง ลิ้นพันกันแล้ว โอ
レコーダーは全部つけたの？
เค
後で戦闘記録がないなんて言わないでよ。
เกมท้ายละ เปิดก่อนเลย
ここは任せてくださいね。
เปิดก่อนเลยคนละหัว
殲滅完了。
คนละหัว
ですが、
คนละนัด
いつもどなたが片付けているのでしょう。
คนละนัด เอ้า คนละนัด โอ้ไอตัวนี้ต้องสองนัดว่ะ no scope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 
殲滅完了。
no scope แบบ
ですが、いつもどなたが片付けているので しょう。
นี่ no scope โอ้ย ไม่ต้องมาลงไม่ต้องมา no scope แล้ว
リロードします。すぐに終わりますので。
หมดยัง โอ้ย
この私があんたの後に出るなんて。ふん、今回は許してあげるわ。あんたたちの出番は終わりよ。
ต้องใช้ลูกซอง สะบัดสะบัด
喜んでお手伝いさせていただきますね。
ทำอะไรครับทำอะไรครับทำอะไรครับ นี่โนสโคป ของจริง เฮ้ยเดี๋ยวตัวอะไรอะ
これだけ大勢に注目されているんですね。
私の番。
刮目の。
うぐ。
โอ้ย
これ自動装填のパーツ。お疲れ。
นี่
みんな怪我はない？
มีนี่ด้วยดีกว่า
ねえ、彼らは。
期待を裏切りませんよ。 <laughs> 殲滅完了。ですが、いつもどの
โห
今さら私に出ても、これは
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
私を怒らせた罰よ。
เราสักเครื่องกระตุกเลยเมื่อกี้ <laughs> ระเบิดสิ ระเบิด ไม่ระเบิดด้วย ไม่มีสองตัวใช่ไหมวะ เออใช่ เออเอา แทนที่มันจะระเบิดโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
今変えてるわよ。あんたたちの出番は終わりよ。
อ่าไม่มีเกาะด้วย สบายทีเนี้ย
目標達成。
อะไรอะ
当然の結果よ。
喜んでお手伝いさせていただきますね。ここは任せてくださいね。
ไอชัวร์ปั๊บหลบแบบดิจิตอลหรอ
今さら私に出てもらおうと思ったの？
ไม่โดน
喜んでお手伝いさせていただきますね。
โอ้ย เอานี้ดีกว่านี้ damage เก้าร้อยสไนแบบ
痛みはさらに早くやってきました。
เกมเดียว ดู
客観的に見て
ดูเท่ดีนะ
本当に私が出るべきかな。そりゃすぐ逃げなかったんだから、
แบบสไนเกมเดียวอะไรเงี้ย
こうなるのは至極当然だよね。
ลงเล่นด้วยตัวละครสไนเกมเดียว
ねえ、彼らは勝率を計算しないの？
ด้วยตัวละครสไน เอาเฮ้ย
これ自動、うぐ。
โอ้ย ถึงเราไปบูแล้ว
これは絶望の温度だ。
นี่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 ชี เฮ้ยอะไรนะ โอ้ยิงไม่โดนเลย
そりゃすぐ逃げなかったんだから、こうなるのは至極当然だよね。
ตายนั่นแหละ ครบ ยังไม่ครบอีกเหรอ น่าจะอีกชุดหนึ่งมั้ง
ねえ、彼らは勝率を計算しないの？
แต่ไม่เป็นไร ชีด
これは絶望の温度だ。
นี่ พี่นิววิลเลต <laughs> พี่นิววิลเลตร่างผู้หญิงในเกม
これ自動装填のパーツと機能搭載してないの？
เอ่อ Snowbreak โคตรเหมือน ม็อบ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  ยิงโดนด้วยฮะ
人海戦術はとっくに時代遅れだ。
จบแล้วมั้งเนี่ย เออ จบสักที เหนื่อย
戦闘記録は忘れずに送ってね。
กว่าจะแบบ เออ กว่าจะแบบผ่านมาได้ กว่าสิผ่านมาได้ ขีดอันตรายบ่ตายจังยัง ร้องเพลงอะไร ก็ เฮ้ย อันนี้อะไรวะ จบกันไปแล้วกับ คลิปเกมนี้ ก็ คงอาจจะมีเพียงเท่านี้แหละ ผ่านปราสาทจำลองความยากหนึ่ง อะไรต่างจำลองวะ ช่างมันแล้วกัน เฮ้ย ปราสาทจำลองอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน ปราสาทจำลองคืออะไรวะ อ๋อ อันนี้เหรอ อ่า ได้คอนเทนต์แล้ว คลิปหน้า อันนี้แน่เลย เออ เดี๋ยวรออีก โอ้ จะพูดไปก็ น่าจะอีกนานอ่ะ ก็คลิปนี้ขอ จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย อันนี้แหละวะ โอ้โห กิจกรรมก็ไม่เล่น ไม่เล่นอะไรสักอย่าง